เมื่อกี้หนูจะพูดว่าอะไรเหรอฮะ
พูดว่าอะไร นี่จะมาหลอกพ่อผมเหรอ
คุณพาคินคะ เมื่อกี้อยู่ๆคุณฮิรันก็ร้องไห้แล้วก็เพ้อค่ะ เขาก็เลยเข้ามาช่วยปลอบ ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เราสองคนเป็นพยานให้ได้
เสียดาย แกเกือบได้บอกความจริงอยู่แล้วเชียวว่าแกเป็นลูกเขา แต่ดันมาโดนขัดซะก่อนเนี่ยดิ แล้วแบบนี้แกจะยังไงต่ออะ เฮ้ย หรือแกจะไปสมัครงานร้านเขา จะได้หาโอกาสเจอพ่อแกด้วยไง
ฉันโทรไปถามที่ร้านแล้ว เต็มทุกตำแหน่งเลย
ปล่อย ปล่อยนะ ปล่อยปล่อยไง เอามา ปล่อย ปล่อยปล่อยไงเอามา ปล่อยปล่อย ปล่อย อยากตายใช่ปะมึงเหรอฮะ ไป ไป มึง
ฮัลโหลคุณตำรวจ มีโจรขโมยกระเป๋าอยู่ที่ถนนมายาลาบค่ะ รีบมานะคะ
กูฝากไว้ก่อนนะพวกมึงอ่ะ เจอกูแน่
พวกเธอสองคนไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ทำไมถึงพกเงินเยอะขนาดนี้เนี่ย
คือเราเพิ่งเอาทองไปขายมา ต้องจ่ายสินเชื่อให้ที่บ้าน นี่ถ้าหายไปเราแย่แน่เลย
งั้นต่อไป ถ้าจะไปไหนต้องมีเพื่อนไปด้วยนะ มันอันตราย
ขอบใจเธอสองคนมากนะ ที่เสี่ยงชีวิตช่วยเราอะ
วันนี้ เราได้เจอกันที่บิ๊กซีใช่ไหมอะ
อ๋อ ใช่ใช่
ขอบคุณมากนะ ที่วันนี้ช่วยเป็นพยานให้เราอะ
ไม่เป็นไร แล้วเธอสองคนกำลังจะไปไหนเหรอ
เราเข้ามากรุงเทพมาทำธุระน่ะ
แล้วก็มาหางานทำด้วยอะ ที่ห้างเธอพอจะมีตำแหน่งว่างบ้างไหมอะ
มีสิ ที่นี่เปิดรับคนอยู่ตลอด ถ้าเธอสนใจเดี๋ยวเราปริ้นใบสมัครให้ได้นะ
เฮ้ยขวัญเราจะมีงานทำกันแล้ว โชคดีจริงๆเลยที่เจอ พลอยใส
แล้วเธอสองคนมีที่พักหรือยัง
ยังอะ โห บ้านน่ารักจริงๆด้วยอะ
ตอนแรกก็ไม่น่ารักหรอก น่ารกมากกว่า เออ เราชื่อมะลินะ เนี่ย แล้วก็เป็นคนเก็บเองสดๆร้อนๆเลย
เราชื่อแก้มบุ๋มนะ
ส่วนเราขวัญเนตรนะ
ที่บ้านมันรกก็เพราะของที่แกเอามาไลฟ์ทั้งนั้นแหละ แล้วตกลงว่าไง ขวัญกับแก้มบุ๋มสนใจมาอยู่ด้วยกันไหม
เอาสิ
เอาสิ
Yes มีคนมาหารข้างบ้านแล้วเว้ย เออ นี่ เผื่อวันไหนไม่อยากเปิดแอร์นะก็ใช้พัดลมเราได้ แล้วก็ถ้าขาดเหลืออะไรนะมา F กับเราได้เลยมีทั้งเสื้อผ้าของกินของใช้บอกได้เลยว่าขายในราคาเลิศๆ เฮ้ยเรามีช่องด้วยนะ กดติดตามไว้ก่อนได้
โอ้ขายจริงจังเลยนี่
อยู่แล้วความจนมันน่ากลัวยุคนี้เราก็ต้องมีรายได้หลายทางปะ
อยู่กับมะลิอะใจไม่แข็งหมดตัวได้เลยนะ ขายเก่งมาก
ก็จริงนะ ขนาดแค่ฟังเมื่อกี้เนี่ยยังอยากจะกด F ตามแล้ว เออนี่ พวกเธอสองคนกินอะไรหรือยัง เราสองคนขอเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทนได้ไหม
เฮ้ย จะให้ขวัญเลี้ยงได้ไง เมื่อกี้อุตส่าห์ช่วยเราทั้งที เดี๋ยวมื้อนี้เราเป็นเจ้ามือเอง
อยากให้ใครคนนั้นที่ฉันเฝ้ารอเป็นเธอได้ไหม คนที่เปลี่ยนโลกทั้งใบที่เหงาให้มันสวยงาม คนที่รักจริงไม่ทิ้งกัน ไม่ว่ายังไงก็ตาม แอบขอกับเธอ